อันดับแรกเราจะเริ่มจาก ตัวตะโก้ เราใช้เผือกหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ อย่างนี้นะคะ จะนำไปต้มหรือนึ่งก็ได้ อันนี้ต้ม มาเรียบร้อยแล้ว 350 กรัม น้ำตาลทราย 250 กรัม น้ำเปล่า 1,000 กรัม แป้งข้าวเจ้า 110 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 20 กรัม แป้งท้าว 20 กรัม เกลือป่นประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ ในส่วนของตัวตะโก้เรานำแป้ง ทั้ง 3 ชนิดค่อยๆมาละลายในกระมังค่อยๆผสมน้ำละลายทีละนิด ให้แป้งละลายดี คนให้แป้งละลายดีแล้วเดี๋ยวเราก็ นำไป กรองก่อนที่เราจะกวนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย ใส่เกลือลงไปด้วย แล้วเรากวน แล้วเราก็เริ่มกวนตลอดเวลาใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราต้องคนตลอดเวลาไม่งั้นความร้อนนิดหน่อยก็จะทำให้แป้งจับเป็น ก้อนเป็นลิ่มได้ จะทำให้ แป้งที่เรากวนไม่เนียน เราคนมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้ น้ำเริ่มร้อนแล้ว แป้งใกล้จะสุกแล้ว คราวนี้เราต้องคน คนเร็วๆ คนตลอดเวลาไม่อย่างนั้นแป้งจะจับเป็นก้อน จะไม่เนียนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องคน เร็วๆตลอดเวลา
เรากวนจนแป้ง สุกข้น เราจะดูว่าแป้งข้นอยู่ตัวหรือยัง เราก็จะ ตักแป้งแล้วก็หยดลงไป ถ้าแป้งมีลักษณะ หยดลงไปแล้ว จับเป็นก้อนไม่ไหลก็ใช้ได้แล้วนะคะ
พอแป้งข้นแล้วเราก็ใส่เผือกลงไป
แล้วเราก็คนให้แป้งเดือดอีกทีนึง
พอแป้งมันเริ่มเดือดปุดๆอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วเราลองหยอดดูอย่างนี้ เราจะเห็นว่าไอ้ที่เราหยอดไปน่ะ แป้งมัน จับเป็นก้อนมันไม่ไหลรวมกันง่ายๆ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
เราตักตัวตะโก้ พักเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวหน้าตะโก้กันนะคะ ตัวตะโก้เราทำเสร็จแล้วคราวนี้เราต้องมาทำส่วนที่เป็นหน้าตะโก้ที่เราจะหยอดนะคะ น้ำเปล่าอันนี้เราใช้น้ำเปล่า 500 กรัมกะทิใช้เป็นกะทิกล่อง 500 กรัม น้ำตาลทราย 30 กรัมเกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะแป้งข้าวเจ้า 50 กรัมแป้งเท้า 50 กรัมนะคะ ในส่วนที่เป็นตัวหน้าตะโก้เราก็เอาส่วนผสมทุกอย่าง ผสมกันแล้วก็ละลายให้เข้ากันดีนะคะ เรานำไปกรองก่อนแล้วก็นำไปตั้งไฟ กวนด้วยไฟอ่อนๆ สักระยะหนึ่งพอหน้ากะทิเริ่มใกล้สุกเราต้องรีบกวนให้ไวๆไม่งั้นมันจะเป็นก้อนมันจะไม่เนียนนะคะ พอเริ่มข้นขึ้นเราลองเอาพายปาดดู ถ้าหน้ากะทิไหลมารวมกัน ง่ายๆก็ยังใช้ไม่ได้นะคะยังไม่จับตัวดีต้องกวนต่อสักพักค่ะ
จะสังเกตนะคะว่ามัน ไม่ไหล มันไม่ไหลเร็วเหมือนตอนแรกๆมันก็จะ กองอยู่ตรงที่เราหยอดลงไป คือการที่เวลาที่เราทำหน้ากะทิแล้วมันเหลวหรือว่ามันเป็นน้ำเนี่ยบางทีมันอยู่ที่การที่เราคนถ้าเราคนแล้วมันยัง แป้งมันยังจับตัวกันไม่ดี พอนานๆไปมันคืนตัวมันก็จะ เหลว แล้วเดี๋ยวแค่นี้เราก็พอแล้วนะคะ
ตอนที่เราหยอดตัวหน้าตะโก้เราต้องรีบหยอดตอนที่ตัวกะทิยังร้อนๆเพราะถ้าพอตัวกะทิเย็น จะทำให้เราหยอดยากแล้วก็ทำให้หน้าตะโก้ไม่เรียบเนียนด้วยค่ะ ตะโก้สูตรนี้ทั้ง ตัวตะโก้แล้วก็ตัวหน้าตะโก้จะมีความนุ่มแต่ก็อยู่ตัวดีเพราะว่า เราใช้แป้งในปริมาณที่น้อยแต่อาศัยการกวน จนมันจับตัวกันดีเพราะว่าถ้าเราใช้แป้งเยอะมันจะกินแล้วรู้สึกถึงแป้งกวนจะไม่อร่อยนะคะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ